สวัสดีทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการห้องเรียนต่างมิติครับสำหรับประเด็นที่เราจะมาพูดกันในวันนี้นะครับนั่นก็คือเรื่องของสีกากอล์ฟนั่นเองครับถือว่าเป็นประเด็นที่สะเทือนวงการพุทธศาสนาในประเทศไทยกันเลยทีเดียวนะครับ แน่นอนว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ทำให้เรา ได้มองเห็น มุมมืด ของวงการพุทธศาสนา หรือการปฏิบัติตนที่ไม่เหมาะสมของพระชั้นผู้ใหญ่หลายๆรูปนะครับ ทั้งนี้ตรงนี้อาจจะเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นที่มันเกิดขึ้น กับวงการพระสงฆ์ในประเทศไทย นี่อาจจะเป็นเพียงแค่ยอดภูเขาน้ำแข็งเท่านั้นเองนะครับซึ่งผมคิดว่ามันอาจจะยังมีมุมมืดแบบนี้ที่ยังไม่ถูกเปิดโปงอีกเป็นจำนวนมาก ทีนี้เรื่องราวแบบนี้ ผมคาดว่ามันอาจจะเกิดขึ้นอีกได้ในอนาคต เห็นถ้าคุณดูว่ามันเป็นกราฟที่มันมีเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆผมเชื่อว่า ก็จะมีเหล่าชาว พุทธศาสนิกชนเนี่ยนะครับพยายามที่จะไปค้นคว้าหาความจริงว่าจริงๆแล้วพระที่ตนเองกราบไหว้บูชาอยู่หรือว่าเป็นพระสงฆ์ที่อยู่วัดใกล้เคียงของตัวเองเนี่ยทำเรื่องอื้อฉาวอะไรไว้ไหมเพราะผมเชื่อว่าหลายๆวัดหลายๆชุมชนก็มีการระแคะระคายกันบ้างนะครับ ทีนี้พอเรามาพูดถึงตรงนี้เนี่ย ผมไม่ได้ใส่ร้ายพุทธศาสนานะแต่ผมพูดแค่ สิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงมันเกิดขึ้นจริงๆและมันเกิดขึ้นไปแล้วมันผ่านไปแล้ว และผมจะพูดต่อไปว่าและเราจะมีการป้องกันอย่างไรไม่ให้เกิดเรื่องราวแบบนี้ขึ้น ตรงนี้ ต้องบอกว่าผมไม่ได้มีบทสรุปที่ชัดเจนว่าคุณต้องทำ1 2 3 4แล้วมันจะไม่มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะครับแต่ผมจะมาพูดให้ทุกท่านเนี่ยตระหนักแล้วก็เข้าใจกันเนาะ ผมไม่ได้ยกตัวอย่างนะผมสมมุติขึ้นมาให้ฟังก็แล้วกันเช่นมีวัดหนึ่งนะครับโทรมมากๆเลยไม่ค่อยมีใครมาทำบุญเลยเป็นชุมชนเล็กๆไม่ได้มีอะไรที่มัน หวือหวานะครับ แต่อย่าลืมแต่พอถึงเวลาที่จะต้องซ่อมแซมต้องมีค่าใช้จ่ายต่างๆเนี่ยวัดก็มีไม่พอที่จะต้องจ่ายดังนั้นเนี่ยพอมันเป็นแบบนี้มันก็เปิดโอกาสให้กับผู้ที่มีอิทธิพลหรือว่ามีเงินแต่ว่าเงินไม่ค่อยสะอาดสักเท่าไหร่นะครับสามารถใช้วัดแบบนี้ฟอกเงินได้ ผมไม่ได้ชี้ทางให้ใครหรือมาบอกใครนะผมสมมุติเฉยๆ ก็คือโดยการเอาเงินเนี่ยเข้าไปบริจาคอาจจะ บริจาคให้วัดตามจำนวนที่วัดต้องใช้จ่ายแต่มีการทำธุรกิจนู่นนี่นั่นกับวัดเพื่อเป็นข้อแลกเปลี่ยนในการที่จะฟอกเงินตนเองถามว่าวัดรู้ไหมผมเชื่อว่าเจ้าอาวาสรู้ทุกคนรู้หมดแล้วครับแต่สุดท้ายต้องยอมก้มหน้าจำใจรับทำเรื่องแบบนี้เพื่อให้วัดนั้นยังคงอยู่แล้วก็สามารถ เดินหน้าต่อไปได้ ทุกคนก็ทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นปิดตาข้างนึงยอมให้ทุกสิ่งมันเป็นไปในความไม่ถูกต้อง เพื่อให้วัดยังคงไปต่อได้แล้วก็วัดถือว่าเป็นหนึ่งในจุดที่มีการตรวจสอบได้ยากมากๆดังนั้นเงินที่ต่อให้ไม่สะอาดแต่มันเมื่อมันบริจาคเข้าวัดเงินที่เข้าไปในวัดก็ถือว่าต้องเป็นเงินที่ดีแล้วถูกไหมเพราะเมื่อในเงินเข้าไปที่วัดแล้วเนี่ยมันเป็นเงินบริจาคเนาะต่อให้ได้มาอย่างไม่ถูกต้องหรือว่าจะมีการกินนอกกินในยังไงแต่เศษเงินที่มันได้ไปจุนเจือค่าน้ำค่าไฟค่าซ่อมหลังคาโบสถ์ค่าบูรณะวัดน่ะ มันก็ถือว่าส่งผลดีกับวัดมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะมันเลยทำให้เรารู้สึกว่าเอาไม่เป็นไรยอมก็ได้เพราะอย่างน้อยวัดก็ยังได้อะไร ก็ยังได้บูรณะวัดถือว่าเป็นบุญชาวบ้านที่อาจจะรู้ก็ทำเป็นหลับตาข้างนึง ซึ่งพอมันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเหตุการณ์สมมุตินะครับ ผมก็ มันก็เลยกลายเป็นว่ามันไม่ใช่แค่ผู้มีอิทธิพลละ คนบางกลุ่มอย่างเช่นสีกากอล์ฟเองเนี่ยก็อาจจะเห็นช่องทางการทำเงิน ใช้เสน่ห์ของตัวเองในการยั่วยวนนู่นนี่นั่นนะครับเพื่อได้เงินแต่ว่า หลักๆเลยที่อยากจะพูดเรื่องนี้ก็คือคุณเห็นไหมว่าเงินที่หมุนเวียนหรือว่าเป็นคดีอยู่เนี่ยมีจำนวนมหาศาลมากๆนะครับเงินหลัก30กว่าล้านน่ะ ชีวิตนี้เกิดมาผมก็ไม่เคยเห็นเงินหลักนั้นเหมือนกันประเด็นของเรื่องเงินจำนวนมหาศาลแค่นี้มีการหมุนเวียนกันในวัดดังนั้นแปลว่าอาชีพพระนี่เป็นอาชีพที่ รวยมากๆรวยกว่าหมอนะครับดังนั้นผมบอกแบบนี้ได้ไหมว่า ให้คุณเปลี่ยนค่านิยมในด้านความคิดสมัยคุณมีลูกคุณอยากให้ลูกประสบความสำเร็จเนี่ยคุณส่งลูกคุณเนี่ยศึกษาธรรมกันเลยศึกษาธรรมเอาให้แม่นเอาให้เป๊ะดูว่าจะต้องทำอย่างไรอย่างไรพออายุถึงก็ให้ไปบวชเณรมีการส่งเสริมพออายุครบก็ไปบวชเป็นพระเป็นพระเสร็จก็เรียน นู่นนี่นั่น9ประโยค8ประโยคเรียนธรรมโทตรีเอกอะไรก็ว่ากันไปจนแบบ จนไปถึงจุดสูงๆเหมือนที่เป็นในข่าวนะครับจะเห็นได้ว่า เงินเดือนสูงมากและครบองค์ประกอบ1คืออะไร1เป็นที่นับหน้าถือตานะครับใครไปใครมาก็กราบไหว้2รวยมีเงินอยู่สบายเป็นอาชีพที่เรามองข้ามกันไปหลายๆคนมองข้ามไปหลายๆโรงเรียนไม่เคยบอกว่าอาชีพนี้เป็นอาชีพที่รวยมากๆแล้วก็ เป็นอาชีพที่ เอาเรียกได้ว่าบางท่านก็บางรูปก็มีชื่อเสียงโด่งดังนะครับแล้วก็เงินทองนี่สะพัดเป็นอาชีพที่มีความเสี่ยงต่ำไม่มีการตกงานแน่นอนถ้าไม่ประพฤติผิด อยู่ที่ว่าคุณจะนำเงินตรงนั้นน่ะไปทำอะไรเดี๋ยวนี้ต้องยอมรับนะครับว่า พอมันมีกิจนู่นนี่นั่นเนี่ยเราก็ต้องใส่ซองถวายปัจจัยนะครับตรงนี้ผมไม่ได้ว่าพระทุกรูปไม่ดีนะแต่นี่มันคือธรรมเนียมที่เราต้องทำ พระท่านเองก็ไม่ได้เรียกร้องแต่เราทำกันเองไปในทางปฏิบัติถูกไหมครับดังนั้นเนี่ย พระแต่ละรูปเนี่ยก็มีต้องถือปัจจัยอ่ะจะบอกว่าจริงๆแล้วการถือปัจจัยในพระสงฆ์เนี่ยถือว่าผิดวินัยก็จริงแต่ในปัจจุบันอ่ะมันเปลี่ยนไปแล้ว พระสักรูปจะเดินทางนู่นนี่นั่นเนี่ย จะเดินทาง บางทีก็ไม่ได้สามารถใช้รถของวัดได้บางครั้งอาจจะต้องเดินทางไกลเนี่ยปัจจัยก็เลยเป็นอีกหนึ่ง สิ่งที่พระสงฆ์ในปัจจุบันเนี่ยก็จะมีติดตัวไว้นะครับ พอมันเป็นเรื่องของเงินเข้ามาแล้วเนี่ยถ้าพระบางรูปเนี่ยมีจิตใจที่สูงส่งหน่อยเนี่ยเงินพวกเนี้ยท่านก็จะใช้ในสิ่งที่มันจำเป็นต้องใช้อาจจะไปรวมกันบูรณะวัดตรงนู้นมันพังกันก็ไปซื้อมาส่วนตัวนำปัจจัยออกไปซ่อมแซมช่วยค่าน้ำค่าไฟใส่ตู้บริจาคให้ทำให้วัดมันดีขึ้น หรือเป็นค่ารักษา สุนัขรักษาแมวเป็นค่า อะไรก็ว่ากันไปแต่บางท่านก็เก็บส่วนตัว เก็บส่วนตัวไว้ใช้เหมือนที่เห็นนะครับเหมือนเหตุการณ์ของสีกากอฟก็คือนำเงินมาใช้เพื่ออนาคตก็คือว่าหวังว่าวันหนึ่งสึกออกไปก็จะได้ใช้ชีวิตกับสีกากอฟอะไรอย่างนี้ถูกไหม คงว่าท่านไม่ได้หรอกครับว่าท่านจะใช้ทำอะไร แต่จะบอกว่าให้พระไม่ถือเงินเลยก็คงไม่ได้ในปัจจุบันนะครับ บางทีมันก็ต้องมีบ้างเพื่อให้หลายๆอย่างมันเป็นไปอย่างสะดวกนะ ทีนี้พอเงินเนี่ยแหละมันเข้ามาสู่มือของพระเนี่ย มันจะทำให้พระเนี่ย บางท่านเนี่ยที่บอกว่า จิตใจอาจจะไม่ได้แข็งแกร่งขนาดนั้นเกิดความโลภเกิดความรู้สึกว่าเฮ้ยมันดีสมมติผมยกตัวอย่างเหมือนผมเนี่ยผมก็เรียนมาพุทธศาสนาแล้วผมลองเอาความรู้ตรงนี้ที่ผมเรียนมาเนี่ยแล้วผมก็ไปบวชสมมุตินะผมไปบวชเป็นพระแล้วผมก็ตั้งเป้าไว้ผมว่าผมจะบวชทั้งหมด3ปีแล้วผมก็ใช้ช่วงเวลา3ปีเนี่ยตั้งใจทำทุกอย่างเลยเพื่อให้ตนเองเนี่ยมีชื่อเสียงตั้งใจเรียนจบนักธรรมตรีโทเอกเรียนจนจบเรียน9ประโยคนู่นนี่นั่นแล้วก็ออกมาเหมือนเป็นเจ้าของช่องแบบเนี้ยทำรายการให้ความรู้เกี่ยวกับพุทธศาสนาแต่คืออยู่ในรูปแบบพระนะไม่ได้ใส่เสื้อแบบนี้แต่เป็นหัวโล้นแล้วก็ใส่ผ้าเหลืองคือเป็นพระ แล้วก็มีญาติโยมติดตามเยอะเลยมีคนมาทำบุญด้วยความศรัทธานู่นนี่นั่นซึ่งผมก็ไม่ทำผิดผมปฏิบัติตามวินัยสงฆ์ทุกอย่าง แต่ว่าเรื่องเงินก็ที่บอกรับมาแต่ผมก็เก็บเก็บเก็บจนผมโด่งดังเป็นเหมือนพระไอดอลสักรุ่มนึงแล้วก็มีคนทำบุญให้เยอะๆแต่ผมตั้งเป้าไว้แล้วว่าเนี่ย3ปี5ปีเนี่ยผมจะสึกพอได้เงินมาจำนวนก้อนหนึ่งเนี่ยผมก็บอกแล้วนี่เดี๋ยวผมจะสึกผมไม่ได้บวชตลอดชีวิตนะ ใครก็ห้ามผมสึกไม่ได้ถูกไหมพอผมมีเงินสักก้อนหนึ่งอาจจะอยากเก็บได้สัก10 ล้านเงี้ยแล้วผมก็ออกมาแล้วก็ไปเปิดธุรกิจส่วนตัว ก็ถือว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าอยู่นะแล้วก็ผมก็ไม่แล้วถามว่าเงี้ยผมทำอะไรผิดไหมเจตนาตั้งต้นเนี่ยที่ผมบวชเนี่ย โอเคเจตนาไม่ดีแหละเพราะกะเข้าไปหาเงินเพื่อออกมาทำธุรกิจแต่ถามว่าถ้ามันไม่มีใครรู้แล้วว่าผมมีเจตนาที่ไม่ดีอะ ใส่ซื่อเข้าไปแล้วก็ใช้ความสามารถของตนเองที่มีในการ สร้าง character สร้าง ก็แฟร์ไหมอะคุณทำบุญมาผม ก็ให้ความรู้เกี่ยวกับพุทธศาสนาคุณชอบนี่ถูกไหมผมก็ไม่ได้ไปสร้างวัตถุมงคลอะไรที่มันหลอกลวงชาวบ้านก็นำเอาความรู้เกี่ยวกับหลักวิชาพุทธศาสนาไม่ว่าจะเป็นความจริงของชีวิตที่มีหลักปรัชญาต่างๆนอกจากของพุทธเนี่ยมาผสมผสานกันว่าของพุทธว่ายังไงยังไงเพื่อให้คนเนี่ย เข้าถึงแก่นแล้วก็รู้สึกปล่อยวางมีความสุขกับชีวิตก็แฟร์ๆไหมแต่แค่อาจจะต้องไปบวชเพื่อสร้างภาพลักษณ์ให้มันดูน่าเชื่อถือหน่อย อะไรแบบนี้นะครับ ก็เลยบอกว่าจริงๆแล้วมันเป็นอาชีพหรือเปล่าวะ <laughs> มันอาจจะเป็นอาชีพนึงที่ทำเงินได้ดีมากๆในประเทศนี้นะครับแต่หลายๆคนมองข้าม แล้วถามว่าวันนึงผมสึกออกมาเนี่ยจะมีใครมาด่าผมไหมว่าโอ้โหมึงเนี่ยเลวมากเลยมึงบวชเพื่อ มึงบวช <laughs> มึงแบบว่ามึงบวชเพื่อเอาหาเงินมา ทำธุรกิจอะไรเงี้ยก็ ไม่รู้สิก็ผมตั้งเป้าไว้แบบนี้แล้วผมก็บอกอาจจะบอกทุกคนไว้แล้วเดี๋ยวบวชสัก3 ปี 5 ปีอะไรเงี้ย ก็แต่อาจจะไม่ได้บอกไม่หมดแค่นั้นเองว่าจะบวชเพื่อหาเงิน พอสึกออกมาก็พร้อมกับเงินก้อนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ไม่มีใครมาตรวจสอบอยู่แล้วนี่ว่าผมเก็บเงินไว้เท่าไหร่ถูกไหมเพราะว่าล่าสุดเนี่ยเห็นว่าสำนักพุทธก็มีการตรวจสอบพระเหล่านั้นก็บอกว่า ก็ไม่ได้มีการยักยอกอะไรไม่เกี่ยวกับเงินก็เหมือนจะเป็นเงินส่วนตัวซะทั้งนั้นนะครับส่วนสำนักพุทธนี่ก็ถือว่าทำหน้าที่ได้ดีมากนะครับนอกจากจะจับ พวงกุญแจรูป คล้ายๆพระพุทธเจ้านะแบนกูดลักนะครับแล้วก็จับพวกขนมอัลลัวที่ทำเป็นรูปพระสงฆ์หรือการแบนหนังต่างๆที่เกี่ยวกับพุทธศาสนาก็ผลงานดีนะครับ ล่าสุดก็ ออกมาก็ดูมีประโยชน์ดีนะครับ ในการออกมาตรวจสอบนู่นนี่นั่น แต่ผมว่าตรงนี้ผมไม่ได้ว่าอะไรสำนักพุทธนะแต่ผมแค่รู้สึกว่ามันเหมือน เรื่องเนี้ยมันเกิดขึ้นนานแล้วแต่คนที่ไปเจอเรื่องเนี้ยกลับไม่ใช่สำนักพุทธอะ ดังนั้นผมไม่รู้หรอกว่าขอบเขตสำนักพุทธอะคุณอยู่ตรงไหนแต่ผมแค่อยากจะทราบว่าในสังคม ไทยที่เรียกว่าตนเองเป็นบ้านเมืองพุทธเป็น ประเทศที่มีการเจริญรุ่งเรืองของพุทธศาสนามากที่สุดเนี่ยจนเรียกว่าพุทธศาสนาคือศาสนาประจำชาติเนี่ย การที่มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นได้เนี่ยเป็นเพราะเราหละหลวมไปหรือเปล่าหรือ ไม่มีใครเข้าไปตรวจสอบอย่างจริงจังหรือ ไม่มีองค์กรใดที่เป็นองค์กรหลักจริงๆที่ทำหน้าที่ตรวจสอบ เรื่องราวพวกนี้ หรืออนาคตอาจจะต้องตั้ง สำนักโหนกระแสแห่งชาติแห่งประเทศไทยอะไรเงี้ยซึ่งนี้นะคือก็จะเอาคนเก่งๆเข้าไปอยู่ในรายการโหนกระแสแล้วก็ เอาคนที่มีอำนาจหน่อยที่แบบพอเกิดเรื่องปุ๊บแล้วเขาสามารถแบบหยิบใช้คนได้เลยพี่หนุ่มสามารถหยิบคนออกจากเคตาล็อกมาได้เลยอย่างที่เราต้องใช้ทนายหยิบทนายมาต้องใช้คนที่มีความรู้เกี่ยวกับด้านประวัติศาสตร์หยิบมาหยิบมาหยิบมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สามารถเข้าถึงได้ทันทีอะไรแบบเนี้ยผมว่าก็ดูมีประโยชน์ดีอยู่นะเพราะว่า หลังๆมาเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นกันจอมพลังจะเป็น หลายๆท่านเป็นพี่หนุ่มโหนกระแสเองก็ถือว่าสร้างแรงกระเพื่อมให้กับสังคมได้มากนะครับเหมือนจะเป็นอีกหนึ่งหน่วยงานที่มีหน้าที่แก้ไขปัญหาให้กับสังคมแล้วก็เป็นปัญหาที่เรื้อรังกันมานานเป็นปัญหา ตั้งแต่เรื่องใหญ่ยันเรื่อง ผัวเมียก็ทำหมดอะครับไม่สนรับทุกเรื่องเหมือนกันสำนักนี้สำนักโหนกระแสโอเค อันที่ผมพูดมันก็คร่าวๆประมาณนี้เนาะสรุปก็คือว่าผมก็ยังสงสัยอยู่ว่า แล้วเราจะทำยังไงให้เรื่องราวแบบนี้ไม่เกิดขึ้นชาวบ้านต้องทำหน้าที่สอดส่องกันเองไหมทั้งที่ความเป็นจริงแล้วจะบอกว่าอ้างว่าคุณก็เป็นคนพุทธนี่คุณก็ไปดูแลหน่อยสิวัดใกล้บ้านคุณนี่คุณช่วยกันสอดส่องแจ้งเจ้าหน้าที่หน่อยว่าเผื่อมีนู่นนี่นั่นไม่ดีชาวบ้านก็คือชาวบ้านถูกไหมครับ จะมีความรู้องค์ความรู้ด้านนี้สักเท่าไหร่ บางทีแจ้งไปแล้วสงสัยจับพระสึกเสร็จปุ๊บตรวจสอบเอ้าไม่ใช่ผิดจะไปโทษชาวบ้านตาสีตาสาได้ไหมว่า อ๋อเขาเข้าใจผิดแต่ก็จับพระสึกเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตจนเสียชื่อเสียงแล้วจะไปเอาความผิดนี้กับใคร ใครรับผิดชอบถูกไหมครับดังนั้นมันก็ต้องเป็นหน้าที่ของหน่วยงานที่มีความรู้ด้านนี้จริงๆเหมือนกับคุณเป็นตำรวจอ่ะคุณรู้กฎหมายไหม ไม่รู้อันนี้ไม่ทราบเพราะตำรวจแถวบ้านผมก็ไม่รู้ ว่ายังไงเหมือนกันแต่ก็ กฎหมายมันเยอะโอเครอ กฎหมายอ่ะหนึ่งเล่มอ่ะมันใหญ่จะไปรู้ทุกข้อก็คงไม่ได้นะก็ทำหน้าที่ทำไปตามที่ทำมาครับที่ต้องทำมาเนาะก็ทำไป ดูแลความสงบสุข ให้กับ ชุมชนนะครับให้ชุมชน ใช้ชีวิตกันอย่างปกติสุขมีความสุขนะครับอันนี้เดี๋ยวผมมาเล่าอีก EP นึงเดี๋ยวทำต่อ EP นี้เลยมันมากเรื่องตำรวจแถวบ้านกับเรื่องของเยาวชนที่นั่งกระดกน้ำท่อมกันตั้งแต่บ่าย 3ยันตี 2เดี๋ยวนี้ผมมาเล่าให้ฟัง โอเคทั้งหมดทั้งมวลก็ต้องฝากไว้เท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่ใน EP หน้ากับห้องเรียนต่างมิติครับสวัสดีครับ